ไปอืมอันนี้ของนางปัทมาวาไรตี้นะลูกเนาะเออขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีพระขาวเออมือนี้ลูกมาสะสมขางบุญคือเก่าแหละอีโพเออมาเฮ็ดการเฮ็ดงานมารวมงานเออมาช่วยกันนั่นแหละอืมไม่เป็นไรเออมาดูได้น้ำกันนั่นแหละอืมไม่เป็นไรหรอกอืมใจเย็นของอีนางปัทมาวาไรตี้วันนี้ก็ว่าไม่คือรถมาน้ำเขาบ่
จ้ะพ่อ
คือรถน้ำเคยบอกเออได้ออกค่าน้ำมันบ่ล่ะลูกเขาออกผู้เดียวอ่ะบอกแค่เอ๋แค่เอ๋
ครับ ครับ
อีนางปัทมาบ่ออกช่วยบ่ลูก
<chuckles>
เอาอย่างนี้พ่อออกให้เลยนะ
ครับ
พ่อออกให้เลยไปเออลูกรักก็ถือว่ามือเงินมือข้ามือจะผู้อึดอยากเนาะออกให้เลยเก้าสิบ
คร
เก้าสิบัเก้าสิบนะออกค่าน้ำมันให้เก้าสิบเด้อ
บ ครับ ครับ
เออออกให้เลยละอืมอ่ะให้วิททุกวิทยากวิทกรรมวิทเบ้ครับผู้ใดก็ได้มือจะผู้บ่มือเงินมือข้ามเงิมมือจะผู้นกก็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 มือจะผู้ทุกผู้ยากที่พอปานได้คือวิทกรรมวิทเบ้งพอก็เลยตอบไปว่ามันกรรมไผเว้งมันแล้วลูกเด้อคือพอมันนางเบากลมแปดแปดปืดปืดก็มืออืมก็งอนหยังก็อยากให้ลูกร้านวิทกรรมวิทเบ้งนะนะคอยคือคอยขางไปพอหนักเป็นเบาคือให้บ่เป็นเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะลืมเนาะ
ครับปู่ ครับปู่
เออเฮาสร้างกรรมงั้นเฮาก็ได้รับผลกรรมของเฮานั่นละบ่เป็นหยังดอกเออร่างกายสังขารของมนุษย์เวียนว่ายตายเกิดมือเกิดเป็นอื่นอุ้มมือเกิดได้รับได้ทุกคือทุกอย่างมือร้องไห้มือหัวเราะเออห้านังมือก็อยากกึ่งห้ามือก็บ่อยากกึ่งห้ามือก็ใจดีห้ามือก็ใจหายเนาะจิตใจของมนุษย์มากับเปิดการคันดับเครื่องแต่เราจะมือคติไหมเออเข้าถึงมือคติมือการยับยั้งชั่งใจไหมการเราจะพูดอะไรเออหรือกล่าววาจาอะไรหรือตัดสินใจคืออีหยังลงไปให้คิดคักคักคักก่อนแล้วลูกเด้อคือคักคักยำเบิ่งคือคือได้ยำห้างยำห้างมันคาคอนะต้องยำเบิ่งคือคือเด้อคิดลึกๆอืมเข้าคิดหน่อยคิดหน่อยนะก็บ่ได้เพราะทุกวันนี้จิตใจของมนุษย์เออถือว่าคือเก่าคือหลังนี้บ่มีการเอื้อเฟื้อเพื่อเพอคือสมัยโพสมัยเมืองเออมือจะคนแรงน้ำใจแล้วก็เออพอกับมาอยู่ในจุดนี้เออช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ยังมีองค์ปู่ตาและปู่คือพระขาวมาบังเกิดให้ลูกหลานได้มากราบคารวะได้มาฟังว่าจ้าเออผ่านร่างผ่านคือผ่านเสียงขององค์แม่ครูเออเฮ็ดให้ได้ให้ลูกหลานได้มือขตื้อได้มือขตางให้ได้ฟังฟังด้วยหูดูด้วยตาไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ไม่เป็นไรความเชื่อส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่องเยิ้ม
ครับปู่
เออความเชื่อไผมันนะลูกเด้อ บีบบังคับกันบ่ได้อืมคันว่าบ่มีความเชื่อเออคู่มือนี่ประเพณีไทยเรายังมีอยู่ไม่ใช่หรือ เออมีเรื่องผีพ่อผีแม่ผีปู่ตาจ๋าได้ มือเขาประดับดอกประดับเดิมมือบุญเขาขาดนั่นแหละคือความเชื่อของประเพณีไทยของคนอีสานทั่วโลกแม่งว่าเริ่ม
ครับปู่
แม่งไปอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดอยู่ไทยก็เป็นคนคือกัน คนอีสานลูกหลานบ้านเฮาลูกหลานขององค์ปู่ตา องค์ปู่ชีพะขาวองค์ปู่พุ่มทุกแห่งทุกหนดูที่การกระทำดูที่ความเชื่อของลูกหลานว่าจะจะเห็ดผิดจะเห็ดผ่านเพิ่มเออคิดดีทำดีบารมีก็เกิดสิ่งไหนที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องพูดเอออย่ามาเอามาเว้าจะไปซื้อเฉลียงหลุมร่มบ่มือจะเอามันมาพางแล้วลูกเด้อ
ครับ
มันคือปูบักบัดราบักแตงข้างกันมวยไปเด้อเยี่ยม
ครับปู่
มันเปิดกันข้างเออเรื่องบ่เมืองก็จะเอามาเว้าเออขั้นมันมันกึ่งกันเฮากับกันเว้ากันสำหรับโอปู่ได้ให้แค่คติคำสอนใจ เออไม่ได้บีบบังคับใครการทำบุญก็เหมือนกันคนเฮาน่ะให้มันเกิดจากจิตจากใจ การที่เขาจะคิดจะสั่งจะไปบีบบังคับบีบบังคับมันไม่ใช่บุญเข้าใจยัง
ครับปู่
เออคือลูกหลานนี่แหละทุกมือเนี่ยเป็นหยังคือจะคิดจะสั่งเป็นหยังคือจะคิดนั่งมาคู่เห็นมาคู่เพิ่งเฮ็ดบุญข้างบุญผู้ขาดจังมันจะคอยจะเข็น การนอนจิตใจ นอนการกระทำนอนพูดจริงทำจริงเห็นจริงแล้วก็ได้เชื่อความจริงมาเปิดกลางข้างบ่มือไผตัวไผบ่มือไผหลอกไผมายืมเนาะ
ครับปู่
การทำบุญแล้วการเสี่ยงโชคคือกัน บุญสะสมทางคนร้ายคือคนได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมายคนทางมือดีได้ก็นอนบุญนอนการกระทำมันจะเกิดในเมื่อเฮาบ่ได้เฮาก็จะไปเครียดคบอมปากให้เขาจะไปขาบไปแข้งมันคือเขาเจ้าของได้อลูก อันใดเฮาเว้ามาความบ่ดีบ่งามมันเข้าเจ้าของหมดถ้าเราพูดแล้วเราไม่ใช่ของจริงแต่ไปพูดให้คนที่เขาทำจริงมันคือแพ้พ่ายตัวเองเข้าใจยัง
ครับพอ
เออคู่คือคู่กันมือคติคำสอนใจนั่นแหละ ตามธรรมดาพ่อจะบอกความมือแรงผมได้เริ่ม
ครับปู่
อืมขั้นเวลาพอจำกัดนะเริ่ม
ครับ
เออเป็นอยากเบ้าไหมเริ่ม
ครับ
บ่มือผู้จ้างลงบ่เนาะให้เนาะอืมขั้นบ่มือผู้จ้างลงก็คือเว้าอยู่นี่แหละเริ่ม
ครับปู่
เออบ่คือห้อนมองมันขอดมองมองได้มันขอดพูดละ เออว่าพ่อจัดกูละก็คือเข้าเนาะอยู่เนาะ
ปู ยิ้มคารวะปู
เออโอ้ ถ้าพ่อเหมือนเขามันลงมาได้
แม่ป้า
บัดจะได้แค่มันรอเยี่ยม
แตงโมแตงโมใส่
<laughs>
เอออันนี้ก็แตงหม้อว่ะนั่นตัว
น้ำจ้ะปู่ จ้ะปู่
เออพอเว้าโดนได้หลายครับ
ถ้าพ่อเมืองเราเคยบอกเออถ้าพ่อมันลงบ่ได้บัดจะได้แค่น่ะอืมแค่จะมีก็ยังลงยากกูเรื่อยๆ
<laughs>
ครับปู
เออก็มันรอหยังกับบ่รอหยังหรอกก็อยากเว้ากับลูกกับหลานชมชมกับลูกหลานขึ้นหอดพ่อเนาะ
ครับปู
เออแม่คู่จะป่วยเด้อแม่คู่จะเป่งเด้อแม่คู่จะไอเออแค่บักแอดเนี่ยโอ้ยบ่รู้เรื่องเว้าโดนเพราะได้แห้งได้
พ่อเขาเขียนบักแอ
แฮ่งได้หลายครับ
ค่าน้ำมูกน้ำมันไปงานเด้อ
ครับ
ครับปู
คือลูกร้านรวมมานี่พ่อก็บ่ได้ไปเฮ็ดหนังเด้อไรเรื่อง
ครับ
พ่อเอาไว้ใส่เฮ็ดใส่ขางนั่นนะเออลูกร้านเฮ็ดมากก็ได้ เออจะหนึ่งเงินใช้คุ้มขางบุญแม่คู่กับรอยร้อยนี่คือพอว่าฉันกับขอเบิกบุญเด้อหมดเรื่องพ่อจะค่าเครื่องบอกเครื่องบึงคนมาจากต่างประเทศเด้อว่าฉันเขาเฮงโรคเร็วกันดูเออขอค่าเครื่องบินเด้อคือพอหาหมดเรื่องหาเขาได้มาว่าฉันคือว่าปุจะรู้ตัวเนาะเรื่อง
ครับปู
ผู้ถูกระเบิดบวดบวดว่าฉันระเบิด
ระเบิด
ระเบิดโอ้
ระเบิดครับปู
ยอืม
<laughs>
ระเบิดไปฉันจะไปวางจังไหนจะไปว่าระเบิดความมันเขียววองนั่นน่ะเรื่อง
ครับปู
เออพวกคือระเบิดกับมือคือปืนกับมือเรื่อง
ครับ
เออเพราะฉะนั้นคือพอช่วยเด้อช่วยลูกหลานความรักเป็นเบาพ่อให้ลูกหลานได้ค่าเครื่องบินมาบ้านเด้อว่าท่านเอื้ม
ครับปู
เออเขาอยู่ต่างประเทศบ่แม่นบ่เอื้ม
ครับ
ประเทศเยอรมันบอกว่าประเทศหยัง
ครับ
อิสราเอลครับ
อิสราเอล
<laughs>
อิสราเอลอืม
ครับอิสราเอลครับ เอฟซีลูกหลาน
เออเอวกับเอวคือกันเลยเอื้ม
ครับ
อืมอิสราเอลอืม เออกับลูกร้านพ่อคือกันเออนกกอกก็โย ขอพรคือพอเด้อไปคอยเด้อไปฟังเนาะ
ครับปู
ผู้คิดดีทำดีว่า เขาก็คิดได้เออปูเอ้ยคอยให้ผู้ขาเขี่ยวขาดปลอดภัยผู้ดูบ้านดูเมืองไทยเฮากะ เออให้ลูกร้านเขี่ยวขาดเด้ออีพอเด้อให้ได้กลับมาเมืองไทยขอค่าเครื่องบินได้ผัดว่าเนาะเอื้อม
ครับปู
เปิดจนาสงสารอยู่เด้อเนาะ มือนี่เครื่องบินเขาก็ขึ้นอยู่ประมาณบ่เรื่อง
ขึ้นจากทุ่มปู
โอ้ขึ้นอยู่ตัว ประมาณสองทุ่ม
ประมาณสองทุ่ม
บ่ทันขึ้นเด้อเรื่อง
ว่าทางเครื่องแม่นบ่ปู
สองทุ่มบ่ทันขึ้นเด้อ
ครับ
เออเขาคือขึ้นก่อนเวลาเด้อลูกเด้อ
ครับปู
เฝ้าจับเฝ้าตวงไว้เด้อเอา ไปตวงตัวเครื่องบินไว้ก็ลูกขึ้นร่ำคือเขตเลยร่ำคือเขตคือของปู่ตาชงไปเด้อลูกเด้อ
ครับปู
เออให้ลูกร้านแคล้วคลาดปลอดภัยเครื่องใช้ได้ร่างนั่นละ
อืม
เออทั้งจ้างประกอบประเทศพวกละเออเดี๋ยวนี้มันเดือดร้อนแล้วเนาะเริ่ม
ครับปู่
เออคงคือเขตหน่วยกู้โจม
<laughs> ส่งเมื่อจุดจมครับปู่
ของเขาหน่วยกู้โจมอันนี้เครื่องบินกู้โจมมาเริ่ม
ครับปู่
เออไปช่วยเหลือชีวิตของคนเนาะไอ้ก็เป็นบุญเป็นกุศลนี่แหละ
ของปู่สายของปู่สายตรงมาได้ปู่
แม่นบ่ ใช้ตรงเรื่องเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
ใช้ตรงใช้ด่วน จัดให้ด่วนเครื่องบินจัดให้ด่วนขณะนี้ลูกร้านเออเกิดภัยพิบัติกันไงหลวงให้ปู่ตาจงช่วยด้วยเออปู่ตากะสิโทรไปบอกว่าฮัลโหลเออเครื่องบิน เออการบินเอากันคือเออหาร่ำพิเศษไถ่พอเด้อ เออทุ่งน้ำมันเต็มเมื่อเขาทั้งกล่องเมื่อระเริ่ม
ครับปู่
เอาทุ่งมันบ่เต็มนะขั้นว่าจะมันปลอดภัยเนาะ
ครับ
ขั้นหน่อยขั้นไงกับว่าเป็นงั้นดอกแต่ว่าขอให้ลูกหลานพอปลอดภัยเนาะ
ครับ
ปลอดภัยกะ ร่ำไหนเนาะ เบิ่งก็เริ่ม ร่ำคือคลิปเก่าเขากระจองเลยคลิปเก๊กกระจองเลยเก้าชุด ร่ำคือเก่าคลิปเก่าเก้าคลิป เออเอาขั้นนี้ขั้นนี้ขั้นเก้าคลิปนั่นเด้อเด้อ
ตามที่เก้าสิบมันบ่ปู่
เออขั้นนี้ว่างเริ่มว่างว่าง
ครับ
เออนั่นแหละเอาบอกเขาจองตั๋วไว้เออไปคืนวันเนี่ยไปคืนเครื่องเบอร์เก้าสิบเก้าสิบเข้าใจยัง
สาธุสาธุปู่
เออเอาปลอดภัยก็ลูกเด้อให้ปลอดภัยได้กับว่ทุกผู้ทุกคนเออลูกหลานของพ่อน่ะเด้อ
สาธุสาธุปู่
อืม โอ้ย หกทำโอ
หก้ซ้ำที่ปู่
ย เปลือกมือเกิน
ครับ
ปกติว่าหกเกิน
ครับ
น้ำบักพร้าวหน่อยๆหกเปียกเหมือนแหม่บังดูเรื่อง
ครับ
เปียกไปเหมือนเลยหกมันจะเปลี่ยนว่าเรื่องเนาะ
<laughs> ครับปู่
เออมันจะเปลี่ยนอ่ะหกกับหกนั่นละอืมหกกับไปค่าเอาก็มันบอก
สาธุ ครับปู่
อืมอ่ะ ให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุนะสุขภาพพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญทุกๆคนนะลูกนะอ่ะ
สาธุ
สาธุครับ
ล้างมือดีใจ
สาธุปู่
สาธุ
เปียกอีหลีเหรออี
หกซ้ำที
เปียก
ของแม่ครู
สวัสดีค่ะ
สูงครับ
แตงโมสวัสดีทุกท่านเนาะค่ะ
หกร้อยเก้าสิบครับ
หลังจากปู่
อันปกติอ่า
ค่ะ
ครับคุณตาว่าน้ำหนักปกติของแม่ครู
ลงแล้วค่ะสิเอาแนวทางมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมรับฟังกับยิ้มเนาะค่ะ
ครับน้ำหนักน้ำหนักของ ปกติของแม่ครูคือสิบเจ็ดครับแต่ว่าคัน หกร้อยเก้าสิบครับมันขึ้นสูงโพดนะครับเด้อครับอันนี้เป็นความดันของแม่ครูครับหรือว่าน้ำหนักของแม่ครูนะครับเนาะหกร้อยเก้าสิบครับมันสูงเกินท่านผู้ว่าครับผมความดันครับผมและก็ นำไปครับอันอยู่พอดีเป๊ะเลยว่าซั่นปู่ว่าต้อง สิบเจ็ดครับอันนี้ความดันของ แม่ครูนะครับเนาะครับผมปกติครับสิบเจ็ดครับผม ครับอ่าครับอ่า ครับแล้วก็ มี เอฟ ซี ครับมาจากชลบุรีเมื่อเช้าครับเพิ่นเดินทางมาครับสองสามีภรรยาครับอ่าครับเพิ่นก็ทำงานอยู่จังหวัดชลบุรีครับเพิ่นมีโชคมีหมานครับเพิ่นก็ได้นำน้ำครับจำนวนยี่สิบแพ็คแล้วก็น้ำส้มหากระรังครับพร้อมกับปัจจัยร่วม สร้างพระมหาเจดีย์กับปู่ตากับปู่ลีกับปู่ชีปะขาวครับกับแม่ครูหอมหวนนะครับเนาะครับปู่กะส่งค่าน้ำมันครับ เอฟ ซี ชลบุรีนะครับเด้อครับส่งค่าน้ำมัน เอฟ ซี ชลบุรีเก้าสิบครับพี่น้องครับหรือว่า เอฟ ซี นะครับเนาะส่งค่าน้ำมันอ่า ให้ เอฟ ซี คือเก้าสิบครับผมอ่า เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆอันนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นมาเมื่อเช้านี้ครับเพิ่นบ่ได้มาหาปู่ครับเพราะว่า อ่าปู่เพิ่นไปตรวจสุขภาพครับอ่า เอฟ ซี เพิ่นเอาน้ำมาลงแล้วก็เพิ่นฝากปัจจัยไว้นำแอดยิมแล้วเพิ่นก็ไปกลับบ้านเพิ่นเพราะว่าอ่าเพิ่นขึ้นมาบ้านคุณแม่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายว่าซั่นว่าอ่าครับผมก็ฝากกลับบ้านครับผมแต่ว่าปู่ก็ส่งน้ำมันให้ครับอ่า ตามหลังไปอยู่ครับ
ตัวใดคะยิ้ม
ครับเก้าสิบครับเก้าสิบ
โอ้ค่ะ
ครับผมเก้าสิบก็อย่าลืมหกสิบนะครับเด้อครับเพราะว่าขากลับเด้เพิ่นค่อยได้ครับผมอ่าเก้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
หกสิบครับแต่ว่าปู่ก็บอกว่ามีแปดสิบนำครับมื้อนี้ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจากของปู่มีรางวัลครับสำหรับความดันปู่ตาปู่ตาว่าปู่ไปตรวจความดันมื้อนี้ไปเป็นหมู่แม่คู่ครับมีแต่ผู้สาวงามๆบ่สั่นอยู่โรงพยาบาลครับผมอ่าความดันปู่ตาครับนำความดันปกติ ตรวจช่วงห้าโมงว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับปู่เว้ามาเยี่ยมๆว่าตรวจช่วงห้าโมง
ค่ะ
ครับผมความดันปู่ตาได้เจ็ดสิบครับอ่าความดันปู่ตาได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ด เจ็ดสิบ
ค่ะ
ครับเจ็ดสิบตรงเป๊ะเลยครับผมอ่าครับผมแล้วก็
ค่ะ
ครับมี เอฟ ซี นะครับเนาะอยู่ต่างประเทศครับเพิ่นก็ อ่าขอบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตา ครับให้ซอยครับอ่าแรงงานไทย
ค่ะ
ครับอยู่ทางประเทศอิสราเอลนะครับเนาะปู่บอกว่าปู่สิจองเครื่องบิน อ่าแบบว่าสายตรงเลย
ค่ะ
สายตรงให้เลยครับช่วงระยะสองทุ่ม ครับอ่าสองทุ่มจะไปรับเลยว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับสิขึ้นสิขึ้นก่อนสองทุ่มครึ่ง
ค่ะ ขึ้นก่อนสองทุ่มเนาะค่ะ
ครับขึ้นก่อนสองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ครับสิส่งสายตรงไปเลย
ค่ะ พินิจพิจารณาคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ
ครับเบิ่ง ครับผมแล้วก็ เบอร์ สิบเก้ากับบ่แมน สิบเจ็ดกับบ่แมนปู่ว่า บัดสิแมนคือเบอร์เก้าสิบ อ่าเก้าสิบปู่บอกว่าไปกลับได้
ค่ะ
ครับอ่าเก้าสิบก็คือหกศูนย์นะครับเด้อคันไปกลับได้ครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับถูกคำบอกคำจ่าของปู่มีรางวัลแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับแตงโมยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะก็ให้สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ รับชมรับฟังคลิปแล้วก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องให้เป็นแค่แนวทางค่ะ ค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะ ถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะยิ้ม ค่ะเพราะว่า
ครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นแชร์แนวทางนะครับเด้อครับ
ค่ะ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับอันทางช่องเป็นแชร์แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับวันที่สิบหกตุลาคมนี้ครับกระจอจันทร์เข้ามาแล้วเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับไก่มือเข้ามาแล้วมือวันที่สิบเอ็ดมือวันที่สิบสอง
ค่ะ
ครับผมมือนี้วันที่สิบเอ็ดมือวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยใกล้แล้วครับ
ค่ะ
ครับงวดนี้ขันฝนบ่ตกครับ เอฟ ซี อาจจะได้ฟังปูตากับปูรี่
ค่ะ
ครับร่วมมือกันครับสีผ้าแม่คู่ร่วมไปเอาสมบัติได้หลายปันใดได้มาจากเกลี่ยมจากแทงเนาะครับเนาะรอติดตามนะครับเด้องวดยอดผาป่าวัดภูเททองหรือว่าวัดป่าวันเมิดงวดที่ผ่านมากับเขาเต็มๆเด้
ค่ะ
ครับงวดนี้เฮาก็มาลุ้นไปพร้อมกันว่ายอดผาป่าสิได้เท่าใด
ค่ะ
ครับมื้อนี้วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้าแล้วเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อ
ค่ะเพราะว่ากำลังจะเฮ็ดจะสร้างเจดีย์เนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเจดีย์ก็เฮ็ดบ่โดนปู่ว่าเนาะค่ะ
ครับครับเพชรประดวนครับเฮ็ด
ค่ะ
ปูว่าขันอยู่ทั้งไปโลกของปูครับเฮ็ดอยู่สิบเจ็ดมื้อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าของอยู่ของเมืองพวกยิมของเมืองมนุษย์นี่คือเฮ็ดปีกว่าๆ
มนุษย์ ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าของปูเฮ็ดสิบเจ็ดมื้อก็เสร็จ
ค่ะ
ครับเฮาก็พิจารณาดีๆมันก็ซ้ำกับอ่าความสูงของพระมหาเจดีย์ครับสิบเจ็ดไอ้สิบเจ็ดเมตร
อืมค่ะ
แล้วกับปู่ประท่านโชคให้แอดยิมตั้งแต่มื้อต่องวดเอ่อที่แอดยิมเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายปู่ปู่ก็ให้แอดยิมสิบเจ็ด
ค่ะ ปู่ก็เคยบอกแตงโมเนาะให้ไปหยิบท้ายที่มีสิบเจ็ดเด้ออีนางแตงโมว่าซั้นว่า
ครับผมแล้วก็ปู่แต่ว่ามื้อที่สองมาปู่ก็อ่าให้แอดยิมว่าคันอยากได้ต้นใหญ่กว่าเก่ามาถวายพอสิสัญญาได้บ่ว่าซั่นว่ายิ้มก็ว่าได้เออคันแอดยิมมีโชคมีหมานเนาะแต่ว่าปู่บอกว่าใส่ยอดสิบเก้า
ค่ะ
ครับผมเฮากับพิจารณาดีดีพอดีทั้งบนทั้งล่างครับครับดีพอดีงวดนี้ปู่ให้ เอฟ ซี ทั้งบนทั้งล่างครับอันใดก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับล่างอาจล่างอาจจะเป็นสิบเจ็ดบนอาจจะเป็นสิบเก้าก็ได้ปู่ว่ายอดเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่ะ
แต่เอฟ ซี เราก็พิจารณาเบิ่งมีอยู่มื้อหนึ่งเนาะค่ะปู่บอกว่าคนเราค่ะ
ครับ
เกิดมาก็คือต้องตายทุกคนค่ะ แล้วแต่จะไปช้าไปรุ่นค่ะ ปู่ตาเลยถามยิ้มว่าเดี๋ยวพ่อสิจองคิวให้ยิ้มว่าซั้นว่า
ครับจองคิวโอ้ครับ
ค่ะ ปู่จองคิวให้ยิ้มคือสิบแปดให้นางขาเหียนสิบเก้าให้แตงโมสิบหกเด้อค่ะสำหรับปู่
ครับผม
จองคิวให้เนาะค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับ ครับหนึ่งหกนี่ปูก็ถือว่าปูปล่อยตะมือตองหมดกันเลยวันที่สอง
ค่ะเพราะว่า
ครับ
ก็ย้ำแต่สิบเก้าเพื่อ เอฟ ซี ลืมสิบหกค่ะยิ้ม
ครับผมเพราะว่าปูบอกว่าสิบหกมือพอกันยิ้มมาสั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าสิบห้าสิบห้านี่ประมาณสิบหกมือมาสั่นว่าค่อยพอกันมาปูบอกแต่วันที่สองหมดเด้
ค่ะ แล้วก็บ่เว้าอีกจักเทื่อเนาะค่ะ
ครับกับบ่เบาเยอะเทื่อครับ เอฟ ซี ก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อ
ค่ะ
ครับสิว่าโอ้ยแอดกับบ่บอกกับบ่ทวนแม่เนาะก็สิว่า
ค่ะ
แอดยิ้มกับแอดแตงโมแอดไอแห้งอยากให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญของปู่ ทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกทั่วประเทศครับอยากให้ได้เฮนำกันทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ครับวันที่อ่าเพราะว่าของ
สิบหก ตุลาค่ะ
ครับสิบหกตุลาเนี่ยครับอยากให้คือสิได้เฮนำกันทั่วโลกในการเฮ็ดการสร้างคือสิม่วนเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมทั้งช่องทั้งทีมงานบ่ว่าจะเป็นแม่คู่หรือว่าแอดทั้งแอดทุกๆช่องเลยครับอยากให้ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านได้นำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อเฮาก็ตั้งจิตภาวนาซอยกัน
ค่ะ
ซอยแม่คู่ครับผมก็ให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆก็ขอให้บุญขอก็ขอให้บุญกุศลที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมกับแม่คู่เฮามาเมื่อแม่คู่เฮาหวนมาครับขอวันที่สิบหกนี่ขอให้เบิกบุญปู่ได้ครับให้ตัวเลขปู่เขาให้ลูกหลานได้ทั่วโลกทั่วประเทศครับเฮาสิได้ซอยกันเฮ็ดกันสร้างพระมหาเจดีย์ครับอ่าครับผมกับสุดท้ายนี่แอดยิมกับบ่มีอันใดมากมายอีกครับก็มีแต่ซ้ำนี่แหละครับก็ขอ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี สายบุญอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะไปครับอ่าแรงงานไทยอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ครับอิสราเอลครับก็ขึ้นนะครับเด้อก่อนสองทุ่มครึ่งครับก่อนสองทุ่มครึ่งว่าซั่นปู่ว่าลำที่เก้าสิบไปกลับได้ครับไปกลับได้ก็คือหกสิบ
ค่ะ อืม
ครับอ่าลำที่เก้าสิบไปกลับได้คือหกสิบนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงซ้ำนี้ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านโชคๆมันๆแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ